ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมคนส่องเลขครับ
ใหม่ครับวันนี้เรามี
แขกรับเชิญ
คนส่งเลขรับเชิญ
ใช่ครับ
ก็คืออ่าน้องคุณน้องสาวแล้วก็พี่ใหม่ผู้มีเซนส์
ครับ
ค่ะ
อ่า
วันนี้สนับสนุนรายการโดยนี่เกาลัดเกียโตอะไรเกาลัดเกีย
จ้า
อ่า
โตครับ
จ้า
อันนี้ก็สนับสนุน
เลยค่ะ
ในรายการเรา
ในรายการเราใช่แต่ถ้าเจอ
นะครับ
ถ้าเจอเบียร์แบรนด์นี้นะขายที่ไหนนะอ่าเกาลัดเกียโต
อ่า อ่ะเดี๋ยว
ตามตามงานวัด
เดี๋ยวให้ดูให้ดู
เตอร์
ครับใช่
ใกล้ๆ
เซเว่น
ใช่
แบบนี้นะครับก็
บอกว่ามาจากคนส่งเลขเนี่ยจากจาก
สามารถ อุ้ยแต่ไม่ใช่นั้นธรรมดานะอร่อยนะ
อร่อยมาก
อร่อยกว่าทุกที่ที่เราเคยกินมา
ถ้าบอกว่ามาจากคนส่งเลขเนี่ยจากครึ่งโลเนี่ยจะใส่ให้พูเลยเต็มเลยให้
อืม อ่า
วันนี้พาน้าใหม่มาต้องขอโทษน้าใหม่จริงๆนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่าประวัติน้าใหม่คร่าวๆว่าน้าใหม่ครับเป็นคนที่อาภัพสุดๆอาภัพมากและเป็นคนที่มีเซนส์มากเลย
อ่ะ ว่า เป็นอย่างไร
น้าใหม่เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบอ่า คุณแม่เนาะคุณแม่แพ้ยาหูดับเริ่มจากคุณลูกชายก่อนลูกชายนี่
รถชนเสียชีวิตตั้งอายุสิบสองค่ะ
ลูกชายรถชนเสียชีวิตใช่ ตั้งแต่อายุสิบสองนะ
อ่า
อ่าเขามีลูกสามคนลูกชายคนโตเสียชีวิตอ่า
มีลูกสามคนอ่า
ค่ะ
แล้วคุณแม่เขากินยาจนหูดับก็พอหูไม่ยินก็เริ่มจะเป็นใบ้
อื
ใช่แล้วแฟน
ส่วนต้องขอโทษ
ม
ก็
นะคุณแฟนนี่แฟนนี่คือคล้ายๆโรคประสาท
ใช่ค่ะ
แล้วลูกสาว
อืม
โตคนกลางค่ะ
คนกลาง คนกลางเนี่ยนะเป็นโรคที่เป็นโรคใหม่
เป็นไข้คนแรกของประเทศเรา
เป็นโรคแรกที่ที่
อืม
เลย
ต้องจุฬาต้องเอาไปรักษา
โลก โอ
เขาเรียกโรคอะไรนะ
้
สเตาอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ
เออ
Adult Still Disease ค่ะ
นะฮะเป็นโรคคนแรกของประเทศไทยใช่
โอ้โหชื่อ
แล้วแล้วส่งเลือดตรวจรอบละเที่ยวบินครั้งละสามหมื่นบาทค่ะ
อือหือ
แต่ว่าทางจุฬาก็ช่วยแต่เราอะ
จะช่วยทางโรงพยาบาลก็ช่วย
อืม
ลำบากมากเพราะลูกป่วยมาประมาณปีหนึ่งแล้วก็ไม่ได้
เออ ใช่ถ้าถามว่านะ
อะไรก็ไม่ได้มีใครมาช่วยก็เลยขอมาส่องเลขนี่ละจ้ะ
เออนะ น้าใหม่ก็เลยอ่า พี่คุณก็เลย พาน้าใหม่มาช่วยขายของนี่แหละ
อื
มาขายของนี่แหละแต่น้าใหม่เขาเป็นคนที่
ม
ได้รับโชคบ่อยมากแต่โชคก็ไม่ถึงกับรวยไง
อ่
ใช่
ก็ปิดปปอยแล้วก็เห็นนู่นเห็นนี่เห็นอะไรแบบเยอะมาก
า อ๋อจะมีแบบมีเซนส์
มีเซน
ได้
ในเรื่อง
ใช่
ค่ะแต่ก็จะ
การเห็นวิญญาณอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นคนอาภัพคนอย่างเงี้ยคนอาภัพแหละ
อ๋อ อืมอืมอืม
ใช่คนอาภัพมาแหละอาภัพโชควันนี้ก็เลยพอดีเจอกันก็เล่าให้ฟังเจอกันก็บอกกันนะน้าใหม่มากับผมมาหาพี่วลี
อืม
จ้ะ
เผื่อได้โชคใช่ไหม
พี่วลีก็อาภัพใช่มาหาพี่วลีมาหาแม่ตะเคียนเพื่อ
ได้ค่ะ
ใช่ใช่
จะได้โชคใช่ใช่
จ้ะ
อืม
พูดแล้วขนลุก แล้วก็เราเราให้ฟังเราให้ฟังนะพอจอดรถปุ๊บเนี่ยน้าใหม่น้าใหม่เขา
เอาโชคมาฝากกันนะ
ก่อนไม่ใช่ก่อนเข้ามาตรงโค้ง
ไม่รู้นะ น้าใหม่เขาไม่รู้ว่าที่เนี่ยเป็นแม่ตะเคียนนะน้าใหม่บอกว่าเห็นคนพับผ้าอยู่
อ่าอ่า อืม
เห็นคนพับผ้าอยู่
อืม
ตรงนี้
ตรงนี้
ใช่
นี่
เลยเหรอ
ตรงเนี้ยเนี่ยข้างเนี้ยตอนแรกไม่รู้
เลย
เหรอ
ว่าต้นตะเคียน
เขาไม่รู้ว่าแม่ตะเคียน
ก็เลยบอกคุณเห็นคนพับผ้าอยู่อ่ะ
โอ้ย
เขาไม่รู้ว่ามีต้นตะ
แล้วไม่รู้เพราะไม่เคยมาได้
เออ
โอ
แต่ผ่านยังไม่ได้เข้ามาตรงนี้เลยจ้ะ
้ โหนี่ทุกคนเส้นแรก
เซนแรกเลยเซนแรก
อันนี้ยังไม่ถึงนะแค่วิ่งผ่านไปตรงนี้เฉยๆใช่ไหม
ยังไม่เท่า ใช่ใช่ใช่พอจอด
ใช่ค่ะ
ก็เห็นเลยโอ
รถปุ๊บมีคนพับผ้า
แล้วก็
้
องค์ใหญ่มาก
ระหว่าง ตรงทางโค้งเห็นพระองค์ใหญ่
อาจจะเป็นรอห้าก็ได้นะ
เออ
โอ้
ก็คือ
ที่ว่าใหญ่มาก
อะไรที่เป็นสิ่งที่
ที่อาจจะดีสำหรับเรานะวันนี้เรามีโชคต่อกัน
ใช่จำครับใช่ใช่วันนี้ ที่พี่อ่าพี่ใหม่ก็เลยว่าถ้าวันนี้ใครมีบุญสัมพันธ์กับพี่ใหม่ก็อาจจะเห็นเลขที่พี่ใหม่หา
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นสื่อกลาง
เจอ สื่อกลาง
ให้เราสัมผัสกับดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณทั้งหลายต่างๆได้
ต่างๆได้ด้วย นะครับ ก็อาจจะเป็น
เพราะว่า
อี พี แรก
อีพีแรกด้วย
ที่มีคน
คนลุกมากเลย คน
คนเห็นผีมาร่วมในในในคลิปของเรา
ไม่ใช่อ่าอะไรนะเรียกอะไรอาภัพมากที่วลีที่เราจะไปต่อไปก็อาภัพเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่
ที่ว่าคนอาภัพมาเจอคนอาภัพอาจจะให้โชคกันก็ได้ไงใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่คนลุกมากเลยเดี๋ยวเราวันนี้เรา
อืม <laughs> เล่าแล้วขนลุก
มากราบไหว้แม่ตะเคียนพันปีกันก่อน
จริงๆใช่
อ่ะ
นะเดี๋ยวเราไปกราบไหว้แม่ตะเคียนพันปีก่อน
ไปครับ
ไปกันเลยครับ
จ้า อาจจะจุดธูปนี่เหรอ
เอาของวางดีกว่า
คือเมื่อกี้ทางพี่ใหม่นะได้เห็น บางอย่างก็คือเห็นเหมือนคนนั่งพับผ้าอยู่บริเวณด้านนี้ นะครับเพราะแต่ว่าเมื่อกี้พี่ใหม่เขายังไม่เคยเข้ามานะแต่เขาก็เหมือนมีเซนส์ได้เห็น ที่นี่มีแม่ตะเคียนอยู่สององค์นะทุกคนที่นี่ ปกติอะพี่ด้านหลังอะพี่จะเห็นไหมด้านหลังก็มีองค์หนึ่งนะซึ่งข้างหลังเนี่ยจะให้เลขแม่นเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็นองค์เก่าแก่ของที่นี่เลย อันนี้น่าจะมาใหม่ แต่ใหม่นี่ก็คือเป็นสิบปีกว่าไปแล้วมั้งเนาะแต่มีองค์ข้างหลังอะเป็นแม่ตะเคียนเหมือนกันแต่แม่นมากนะ โรยแป้งลงไม่ต้องไม่ต้องลูบเลยนะเลขขึ้นเลยใช่ด้านหลังอะ อืม
ไปยืนแค่ตรงนั้นเขาเห็น
ใช่ไหมเอาเห็นใช่ไหม
เห็นแล้ว
อ๋อ
ด้วยแล้วก็มีเลขตัวใหญ่มาก
อ๋อ เดี๋ยวไปดู อ๋อ ฝั่งนู้นเหรอครับฝั่งนู้นเหรอครับ
ตอนแรกคิดว่าสิ้นสุดแค่นี้เนาะ
อืม เล่าไปเหมือนขนลุกขนาดนี้พี่ยังไม่เล่าอะไรนะขนลุกมาวันนี้
แค่ลงมาพับผ้านี่ก็
<laughs> แปลกมาก เออ
แล้วล่ะ
ปกติเรามาเราไม่ได้สื่ออะไรไม่ได้ไงเพราะเราไม่ค่อยแต่เราแบบมีนิดๆนะว่ามันเหมือนมีเซนส์อะไรนิดๆแต่ว่าเราก็ได้สัมผัสแบบโดยตรงมาไม่ได้
ของน้ำมันขาดอันนึง
อ่ะเจ็ด
ที่มันเป็นคู่อยู่ไม่ได้
เจ็ดอ่ะของพี่พงษ์เจ็ด
เอาได้แปดอันอีกแล้ว
เนาะ
ได้แปดอัน
ไม่เป็นไรหรอกแต่เล็กดี
เอสเอาอีกแล้ว ไหวผีอีกแล้วอันนี้ ไปทุกที่เลยเอสมันจะจุดธูปเกินตลอดเลย
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่า ดวงวิญญาณเขาให้
เพราะอะไรนะ
เพราะอะไรใช่ไหม
ใช่จริงๆไปไปทุกที่อ่ะต้องเกิน
ต้องต้องเกินไว้ใช่ไหม
ใช่ครับไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ
พร้อมแล้ว
เอออ่ะ
เขาบอก
เดี๋ยวเราต้องนะโมสามจบพร้อมกันนะครับสาธุสาธุ
สาธุ อ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุติบูชา
อิติบูชา
จะมหาราชา
จะมหาราชา
สัพพะเสนหา
สัพพะเสนหา
อาหังสัมมา
อรหังสัมมา
สัมพุทโธมามา
สัมพุทโธมามา
ยาตายามดี
ยาตายามดี
วันชัยมาลสี
วันชัยมารสี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีราโพ
ขนลุกมากนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะสาธุ
อ่ะสาธุอาบอกกล่าววันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะสองช่องกับคน
ตั้ง
อืม
ใหม่
สติไม่ได้
คนส่องเลขพี่ใหม่แล้วก็น้องคุณเนาะอ่ะก็
ครับ วันนี้เรามาสี่คนเนาะ
สี่คนสี่คน
กะว่าจะมาสื่อสาร
เออ
นะ เผื่อคนเห็นผีของเราจะสื่อสารกับดวงวิญญาณ ทั้งข้างนอกและข้างในเนาะเพื่อเราจะ
นำโชคไปฝากทุกคน
สามารถได้รับโชคเนาะ เราไม่แน่เราไม่รู้หรอกว่าจะจะเข้าหรือยังไงท่านผู้ชมเพราะว่า เพราะเป็นการสื่อสารเนาะอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะครับ
แต่ใครมีบุญสัมพันธ์กับที่นี่ก็ขอให้น้องใหม่บอกเลขมาให้อย่างถูกต้อง
ใช่ อ่า
สาธุสาธุ
สาธุสามตัวตรงๆเด้อ
ปักเลยจ้าปัก จุดธูปมงคลทิ้งไว้อันหนึ่งไหม
อ่ะได้
มีเอามาไหม
มีบอก
ผมมีแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปขอไฟแช็กเขาไว้ก่อน
อยู่ใน
อุ้ยดับไปอันนึงอ่ะ
ในรถเราไง
นี่เนี่ยผมมีเนี่ย
เอาอันนี้เหรอ
เอาอันนี้เลย
พี่ พี่พี่ดับไปอันนึงแล้วก็
ไม่เป็นไร
เฮ้ยพอจุดปุ๊บลมสงบเลยอะ
เออ
อืม
แค่ใคร
เอาเก็บไว้ก่อน ท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่นะตอน ก่อนจุดลมแรงแล้วพอจุดเสร็จ
ไม่มีลมเลย
ไม่มีลมเออ ดูจากชุดนะทุกคนนิ่งเห็นไหมเมื่อกี้ลมสะบัดแรงมากอ่ะ
พาเดี๋ยวพี่ใหม่จะพาดูเลขที่พี่ใหม่เห็น
เฮ้ยมันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะมันที่มีลมดูข้างนอกมันยังมีลมอยู่นู่น อ่ะเริ่มมาแล้วอุ้ยคนลุกว่ะจริงๆเลย
ไปดู
ไปไป อ่ะเดี๋ยวดูพี่ใหม่บอกเห็นเลขนะทุกคน อ่ะพี่ใหม่ไปเลย
นี่นะจ๊ะเลขห้าไม่เหมือนห้าเจ็ดเลย
ฮะเหมือนห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ดูดีๆเห็นไหมเห็น
ดูดีๆนะ
โอ้เออ เฮ้ยเห็น เห็น เห็นเลขห้า
ห้านี่ห้านี่ห้าที่ใหม่อยู่ตรงนี้ครับ
ใช่
นี่นี่นี่
ใช่
โอ้นั่นเหรอ
เออห้าอันนี้ห้าที่ใหม่
เฮ้ยแต่มันตัวนั้นมันเหมือนเลขทั้งห้าทั้งเจ็ดเหมือนกันนะ
ใช่เหมือนห้าเจ็ดเลยเนาะ
ใช่เป็นเป็นทั้งห้าทั้งเจ็ดที่มันอยู่ในตัวเดียวกัน
ข้างบนเป็นห้าแล้วข้างล่างเป็นเจ็ด
ใช่มันมันมันทับกันอยู่
เออ ใช่ใช่
หางหางก็อันนั้นหัวเลขเจ็ดมันทับกันอยู่
ผสมกันบ้างแต่ห้าชัดมาก
ห้าชัดมากจริงนะ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยชัดมากเลยแล้วห้าเนี่ย
เออ
ห้าเนี่ยเห็นไหมห้าชัดมาก
ใช่ แต่มันเป็นเลขเจ็ดซึ่งมันก็คล้ายๆเลขเจ็ดเหมือน
ลงมา
แต่แต่ลงมาข้างเจ็ดจะติดอยู่เนาะ
กันเนาะ ใช่ใช่ อ่ะทุกคนตัวนี้นะตัวนี้นะครับ
น่าจะสวยนะ
เป็นห้าก็ได้
เป็นห้าได้เป็นเจ็ดได้อยู่ในตัวเดียวกันเลยนะ
ดีไหม
ไหนอีกตัวหนึ่งที่พี่เขาบอก
อยู่สองสองอยู่ข้างใน
ท้าย
อยู่ตรงท้ายอยู่ตรงที่พับผ้านะ
เลขพับผ้าเลขสอง
เหรอ
ลองไหม
ไปดูปะ
ถ้าตัวนี้ห้าเจ็ดแล้วอะถ้าเอาสองนั้นมาสบผสมก็ได้อยู่นะ
ได้คู่ขี้
ได้นะ ได้ทุกที่
ใช่
แต่แต่
อ่ะเจอตัวเดี๋ยวดูเลขเลขนี้กัน
แต่แต่พี่เห็นตรงนี้พี่ได้เห็นตรงนี้ชุดหนึ่งเนี่ยผมเนี่ย
อืมอืม
ที่แรกพี่เห็นเป็นห้าศูนย์แปดแต่พอมามาส่องทีตอนนี้กลายเป็นห้าหนึ่งแปดแล้ว
เออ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  ได้นะแต่เราก็เราก็เก็บไว้เป็นแนวนี่ได้นะใช่ใช่
ใช่ใช่คือใครจะเห็นเหมือนกัน
แต่อันเนี้ยโหชัดมาก
ห้าเจ็ดชัดของพี่ใหม่อะชัด
อ่าชัดมากเลยเนาะพี่เอส
อืม
ไม่เอาจริงๆผมเห็นนะอย่างอย่างผมก็เห็นเจ็ดเหมือนกัน
อืม
แต่ผมเห็นตัวนี้มันเป็นเจ็ดตัวเนี้ย
อ่าอ่า
เนี่ยบนเนี้ย
อ่า
มันเป็นเจ็ดแล้วตัวนั้นก็จะเป็นห้าแต่เมื่อกี้เมื่อกี้มองอ่ะเลขห้ากับเลขเจ็ดตัวเดียวกัน
ก็ได้นะห้าเจ็ดนะตรงนี้นะอ่ะพาพี่ใหม่ไป
อืม
เลขเจ็ดตรงที่ข้าง
ดู
ใช่ใช่มันก็
ก็ได้อยู่
อืม
เป็นเจ็ดข้างอยู่ได้นะ
ไป
จุดนี้นะสรุปว่าเราเห็นเป็นห้าเจ็ดตรงกันนะ
ตัวนี้นะทุกคนเลขเจ็ดอันนี้เลขห้าเนาะห้ากับเจ็ดนะครับนี่สองตัวห้ากับเจ็ดเดี๋ยวไปดูเลขสอง
มาที่แบบพี่ใหม่
เมื่อกี้พี่เขาเห็นตัว ตัวใหญ่เลยใช่ไหม
สอง
มาตามตามไป
ไปเลยไป
ใหม่ก็ตรงที่พับผ้าด้วยตรงที่ใหม่
คือพี่ใหม่เนี่ยเขาเห็นตอนที่รถลงจากรถ แล้วเมื่อกี้มันยังมืดๆอยู่มั้ง
ใช่
แล้วเขาก็ใช่ไหม
ใช่
เขาก็เลยเห็นว่าเหมือนคนยืน
เขาไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นต้นตะเคียน
อ๋อ
เขาจะอยู่ฝั่งนี้อยู่
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นกันอยู่
ใช่ใช่ รถจอดตรงท้ายศาลา
โอ้เมื่อกี้คือรถจอดมุมนู้นนะทุกคนไกลๆนู่นนะแล้วเขามองมาที่นี่กันแล้วก็พี่ใหม่เขาก็เลยเห็นว่ามีคนยืนพับผ้าอยู่ก็คือด้านน่าจะเป็นตรงโคนนั่นแหละฝั่งโคนนั่นแหละ
แกบอกเนี่ย นี่แหละ คนขับผ้า
นี่เหรอสองพี่
ใช่
นี่เหรอหรือตรงไหน
นี่
อ๋อ
นั่นน่ะดูดีๆนะดูดี
เออเออ
ดูดีๆนะแต่บอกดูดีนะ
ๆ
อ๋อต้องดูในกล้องว่ะ
เห็นเจ็ดสอง
นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นสองไหม
เป็นสองเลย
น่ะเห็นป่ะเห็นเลขสองไหม
เออ
เออ
แล้วพีเอสถ้าในกล้องจะส่องชัดมากเลย
สองเออในกล้องชัดมากเลยนะ
ใช่เห็นป่ะ
นี่เลยนะนี่สองอย่างนี้เลยนะเออ
อ่านั่นแหละตรงนั้นอ่ะใช่ที่แล้วใหม่
อ่ะอ่ะ
เออ
เลขสองเลยใช่ใช่ใช่
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ตัวนี้ใช่ไหมหรือว่าตัวนี้
ตรงนี้แต่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเออนะ
นั่นแหละ
ตัวนี้ใช่ไหม
เออตรงนี้
ใช่ใช่
อ๋อ
เออแล้วใหม่ก็เห็นตรงนี้เป็นสอง
แต่ตรงกล้องพีเอสชัดเนาะ
ใช่ในกล้องผมชัด
เฮ้ยแต่มันแต่ผมเห็นตัวนี้เลยนะเลขสองตัวนี้อย่างนี้เลยนะลงมานี่นะตัวใหญ่ๆเลย
เออใช่ก็ได้นะ
ได้นะแต่มันจะเป็นแนว
ตัวใหญ่นี่เลย
ใช่ก็เป็นแนวมือเออสอง
มือ ด้วยใช่
เออ
แต่สองตรงเนี้ยพูดตั้งแต่แรกแล้วจ้ะ
คือเขาเข้ามาปุ๊บเขาพูดเลยว่าสอง
อ๋อพี่เขาเห็นแต่แรกเลย
เพราะว่าเขาบอกว่าเขามาดูตรงคนพับผ้าไง
อ๋อ
นี่แหละตอบเนี้ยก็เห็นคนพับผ้าตรงไหน
เนี่ยเห็นเนี่ยตรงนี้เลยนะ
แกเห็นนี่
เขายืนตรงไหน
ตอนแรกอะคิดว่าตัวเองอะตาฝาดทับคิดว่ามองข้ามไป
อ๋อ
มันไกลกันนี่
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ตรงนี้
พี่ยืนเขาเห็นตรงนี้เลยใช่ไหม
เนี่ย ใช่ก็ขนลุกก็เลยมา
คนยืน
โอ้
ไหว้มากราบแล้วก็หอมด้วย
โหทุกคน มาตั้งหลายรอบแล้วไม่เคยขนลุกอย่างนี้เลย
เนี่ยแหละสองเนี่ยมั่นใจมั่นใจสอง
เนี่ยสองมั่นใจสองนะเพราะ
มั่นใจสองตรงเนี้ย
อ๋อ
ว่าตรงนี้เขาให้เราก่อนเลย
เขาให้เราสองเออ
ก็เลยจับเขาถูก
พยายามดูว่ามันสองอะไรนั่นแหละ
มันมีก็ต้องไงไปจับคู่กันสองเจ็ดสองห้า
เหรอ
อืม
สองห้าเจ็ดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สองเจ็ดสองห้า
เจ็ดห้าสองห้าเจ็ดอะไรก็
ลองลองลองดู
เอางี้อยากเดี๋ยวลองให้พี่ใหม่เข้าไปดูข้างใน ที่เป็นโซนเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ที่เป็นต้นข้างในครับ
ก็คือบอกสองพี่น้องมีต้นนี้ต้นใหญ่ครับแล้วมีต้นนู้นต้นเล็ก
อ๋อพี่ต้นเล็กด้วยเหรอ
ต้นเล็กอ่ะ คือเป็นต้นเก่าแก่น่าจะเป็นต้นเก่าของที่นี่เลยเพราะว่าเหมือนตอนปีนั้นเขาก็เหมือนไปขุดตัวนี้เจอมา
ได้ ได้ เดี๋ยวถ้า ถ้าเขาใช่เดี๋ยวตรงกันเนาะ
ใช่ครับลองไปดูกันเนาะ
ได้
ทุกว่าหยิบ
ไป
ไป
แล้วอันนี้ทูบนี้จะ
เดี๋ยวเราไว้ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวมาดู
ไว้
จะมา
เดี๋ยวเรามาดู
ใช่ไหมได้
เข้ามาดู
น้ำใหม่ครับน้ำใหม่
อ่ะเดี๋ยวให้เดินไปเลยครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านใน อีกชุดหนึ่งนะครับก็คือเดี๋ยวดูนะว่าพี่เขาจะจะเห็นเลขตรงกันไหมนะครับทั้งสองจุด จะเข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแต่นะทุกคนลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะ
พี่ไปบอกเห็นเห็นห้าเหมือนกัน
ฮะ
เนี่ยเห็นผ้าตรงกลางเลยเห็นว่าเนี่ยไม่ต้องทาเลยเนี่ยม
เห็นห้าตรงกลาง
อันนี้ใช่ไหม
องตรงกลางเลยนะ
เออ
ที่ที่ตรงกลางนี้แป้งข้างบนเห็นว่ามันจะเป็นเลขห้าโค้งอยู่เลยอ่ะ
พี่ใหม่เดินเข้าไปเลยให้พี่ใหม่ชี้เลย
ไหนดีนะครับ
ดูนะให้ดูนะว่าจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะจ๊ะ
นี่
นะจ๊ะ
โอ้เห็นข้างในเลยทุกคน
เออเนี่ยถ้ากล้องพี่ถ้ากล้องผมจะเป็นห้า
ฮะเป็นไหม
เป็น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 นี่ไง
พี่ดูดีๆแล้วใหม่มองว่าห้านะ
นี่ไงเป็นเลขห้าเลย
ด้านในจะมีน้องกุมารโกมิน
น้องกุมารโกมินกับแม่ตะเคียน
ลองดูว่าพี่เขาจะเห็นเลขอะไรที่ขอนไหมนั่นน่ะชัดไหมน่ะ เห็นที่ขอนชัดไหม อุ้ย
อ่ะ
รอยดำๆอ่ะ
อืม
เลขอะไรนะดำๆน่ะเห็นไหมครับเนี่ย
ก่อนนะ อืม ดูดิหรือว่าเราคิดไปเองที่พี่เอสลองดูอันนี้ว่าจะใช่ห้าเหมือนกันไหมคะ
ห้าศูนย์สองเหรอ
เดี๋ยวดูนะพี่เอสลองดูว่าจะมีห้าอีกไหม ก็ตรงกันเลยนะห้า
เออ เออห้าสอง
ไม่เห็นเลย
เนี่ย
น่าจะไม่มีเป็น
อันนี้เนี่ยจะเป็นเลขสอง
เออเออเออ
เลขสอง
สองอ่า
แต่เมื่อกี้พี่ก็เห็นตัวนี้เลขห้าใช่ไหม
ใช่มัน
น้องใหม่ไปชี้เลยเลยค่ะ
นี่นี่ใส่ดูนะ
อ๋อเนี่ย
ระหว่างทาง
น้องใหม่ไปชี้เลย
ดูดิว่าจะใช่หรือเปล่านะลูกว่ามันจะเหมือนไหมหนูดูนะ
อ๋อ เอ๊ะแต่มุมนั้นจะไม่เห็นละสิ
อืมใช่ไม่เห็น
ใช่ต้องขยับมันหน่อย
กล้องพี่จะชัดเลยเนาะ
ไอ้กล้องผมมันไม่ค่อย
อ๋อ
ดูดิเหมือน
ชัดเท่าไหร่
อ๋อนี่ห้า
เจ็ดชัดเลยก็ห้า
อืม
เออนี่ดำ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 เลย
เออแล้วแล้วพี่เอสดูดิอันนี้เหมือนเลขเจ็ดตรงๆเลยปะเหมือนเจ็ดตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ข้างล่างเป็นเจ็ด เออ สองพี่ก็เห็นวะ
มันเหมือนสอง
ห้า
เออสองกับห้า
ก็เอามือเจ็ดมีห้าแล้วก็ตรงกันเลยเพราะเลขมันเหมือนกัน
สองกับห้าเนี่ยอยู่คือกัน
เนี่ยสองกับห้าได้เลย
สอง
เลขเดียวกันนะหนูว่าไม่
ก็คือห้าเจ็ดไอ้ห้าสอง ห้าสอง อันนี้มีเจ็ดเออก็มีเนาะเออ
มีดิ
ตรงเลยนะ
เฮ้ยมันเป็นสองห้าตัวมันใหญ่มากเอ็ดเห็นไหม เนี่ยสองอะ
ห้าใหญ่มาก
ตรงเนี้ยเลขสอง
ใหญ่มากเลยเนาะ
แล้วตรงนี้ตรงเนี้ยเป็นเลขห้าอยู่ตรงนี้เลยสองกับห้าต่อกัน
แต่เห็นตรงนั้นเป็นเลขเจ็ดอะตรงมือไม่ใช่ที่
นี่เนี่ยเหรอ
ใช่นี่มันจะมีเจ็ดใหญ่มาก
ข้าง นั่นแหละเลขเจ็ด
นี่เหรอเห็นนี่เลขเจ็ดใช่ปะ
ตรงนี้ก็สองห้าเจ็ดเหมือนกันเหรอ
เนี่ยเนี่ยเจ็ด
ข้างในมาแล้วมันแล้วเลข
เลขเจ็ด
อ้าวบุญคุณเห็นเลขเจ็ด
ใช่
เออ
แต่ผมเห็นตรงเนี้ยเลขสองเลขห้าตรงนี้
ห้าใหญ่
ใช่หนูเห็นใช่หนูเห็นเลขเจ็ด
คุณเห็นเลขเจ็ดด้วย โอ้
น้องใหม่อะเห็นเจ็ดชัดกับห้า
สองเจ็ด
สองเจ็ดใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อเห็นเห็นเห็นเหมือนกันถ้าถ้ามุมนี้เห็นเหมือนกัน
ถ้ามุมนี้เป็นเลขเจ็ดนะ
พี่เอส
ใช่เห็นมุมนี้เลขเจ็ด
เลขห้าตรงกลางเลยอะแล้วก็มีเจ็ดเนี่ยใช่
อืม
แล้วแต่เมื่อกี้ผมมองอะมันเป็นเลขเลขห้าเว้ยแต่คุณเห็นเป็นเลขเจ็ดทุกคน อ๋อคุณเห็นตัวนี้ใช่ไหมหางตัวนี้เลขไหม
ใช่เป็นอย่างนั้นใช่ใช่
ลงไปแบบนี้ใช่ป่ะ อันเลขสองกับเลขเจ็ด
ใช่นั่นแหละนั่นแหละใช่สอง
อ๋อเฮ้ยอย่างนี้มันก็เลขเดียวกันนะ
นี่เดียวกันนะสองห้าเจ็ด
เฮ้ยแต่พอเนี่ยแต่เนี่ยผมผมเห็นเป็นเลขห้าไงเนี่ยเห็นไหมลงมาเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยก็คือตรงเนี้ยลงมาอย่างนี้เป็นเลขห้าแต่ของคุณจะเห็นหางเป็นเลขเจ็ด
ใช่
แต่ผมเลยเห็นตรงนี้มาเป็นเลขห้า แล้วบนนี้เป็นเลข
อ่าถ้า เลขห้าก็ได้แต่หนูอ่ะเห็นลงมาเป็นเลขเจ็ด
เออ
แต่เลขห้าเนี่ย
สอง
โอ้
ชัดมาก
เจ็ดห้าเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ย
เออว่ะ
ตรงนี้เลยเนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่
ใช่
ห้าสองห้าเจ็ดก็ตรง
เอาสอง มันก็ตรงกับตรงนู้นอีกนะ
เพราะว่าเรา
ตรงกันใกล้
เออ
มีสองก่อนแล้วก็ไปห้าเจ็ดนะพี่
กัน เออ ถือว่าตรงกันนะสองจุด
แต่ตอนแรกก็คิดว่าบ้านบ้านที่อยู่ในชุมชนอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ใช่เป็นที่โล่งๆกว้างๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืมเขาก็เลยนึกถึงบ้าน
อ่ะนี่ทุกคนนี่ก็บ้าน บอกไม่เสร็จสักที เดี๋ยวพอพอจะไปอยู่ก็ด้านหน้าเริ่มทรุด
เริ่มทรุด
ด้านหลังคือดินมันไม่แน่ไม่แน่นอ่ะเนาะ
น้ำเริ่มรั่ว น้ำเริ่ม
เออมันมันมีปัญหามันไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ยใช่
ไป
เดี๋ยวจะลองให้พี่พี่ใหม่เขาเข้าไปสัมผัสดูว่ามันมีอะไรไหมที่นั่นนะทุกคน
ที่ใหม่ที่ใหม่ เราไปดูทุ่มมงคล
อืมไป ทุกคนอย่าลืม
ถ้าทุ่มมงคลตรงกันอีกโอ้โห
เออไม่รู้นะอันนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวดูเลขธูปมงคลมันจะเป็นเลขอะไรคือสองฝั่งเนี่ยเลขมันตรงกันละตอนเนี้ย เออที่ยังเหมือนเลขอะทุกคน โอ้ใครเห็นเลขตัวนี้มั้งเนี่ย โอ้ อุ้ยทุกคน ห้าแปดป่ะเนี่ย ห้าแปดป่ะ เอาออกไปแล้วโอ้ยเสียดาย ใครเห็นเป็นอะไรตีมาทุกคนนี่นี่มันมีเลขอยู่ตรงนี้ด้วยนะเป็นสีขาวเนาะสามสี่เปล่า โอเคทุกคนไปดูเลขทูปก่อนไปกันนะ เป็นไงเลขอะไร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนทุกคน อ่าศูนย์หกหนึ่งวิแต่เราก็หมายมั่นปั้นมือหกหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่นะ ใช่ไหม หกหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นหนึ่งศูนย์น่ะเราไม่ค่อยแนะนำให้ให้เอาไปไปไปเล่นนะทุกคนเพราะว่าเราคิดว่าหนึ่งศูนย์เป็นเลขที่ไม่ออก อืม
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เนี่ยแหละหนึ่งหก
เนาะ
เก้าก็
หกศูนย์ หกศูนย์หกเก้าเอ้ยหกศูนย์ หก หกศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็หกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ไม่ต้องเอาหรอกผมว่ามันไม่ค่อยมาเนาะแต่ถ้ามาก็ <laughs> เนาะ
ติดไว้ก็ได้
ติดไว้ก็ได้เนาะแต่ปกติมันไม่เนาะมันคาดว่ามันไม่ค่อยมาทุกคนแต่ว่าเอาเอาติดไว้ก็ได้เนาะก็ตามนี้แหละหรือไงเอสเราจะเข้าไปนู่นเลยไหม เดินเข้าไปไหม
ติดก่อนสิติดตรงนี้ก่อน
อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวอ่าเลขทูปโมเดลประมาณนี้นะทุกคนเนาะอ่ะอย่าลืมนี่นี่นี่
น้อยมาก
นี่ อย่าลืมนะตามตลาดทั่วไปที่ไหนบ้างอ่ะในเขต
ตามงานวัด
ตามงานวัด
งาน
ส่วนใหญ่จะอยู่แถบเขตฝั่งนี้เนาะ
วัดงาน ใช่ในกรุงเทพสมุทรสาครสมุทรปราการนนทบุรี
ในกรุงเทพสมุทรสาครสมุทรปราการ นนทบุรีนะครับ
ราชบุรีนครปฐม
ราชบุรีอู้ไปหมดหลายที่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
เจอเจอเจอแบรนด์นี้เจอ
เนาะ ใช่ใช่
อยากขึ้นโชว์จะได้เต็มเลยจะได้เต็มเต็มถุง
นี่นี่นี่
แต่ก็มีแผนจะออกต่างจังหวัดอยู่นะ
อ๋อถ้างานไปใหญ่ๆก็จะไปด้วยใช่ไหม
งานอ่าใช่งานประจำปี
อ่ะถ้าเผื่อ จำไว้นะทุกคนถ้าใครอยู่ทางต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยถ้าใครเจอ ปกติแบรนด์นี้ไม่มีคนขายเยอะไหม
นี่คราวเดียว
ไม่มีแต่ครอบครัว
อ๋อมีของของของคุณนะครับที่ขายอยู่
จำจำโลโก้จำ
เออนี่นี่ทุกคนเป็นเฮียโตเยาวราชนะเฮียโตเยาวราชเกาลัดเฮียโต
เกาลัดเฮียโต มีถุงสองสี
อร่อยอร่อยมากทุกคนเพราะว่าเราเคยไปกินมาแล้ว
แต่รอบนี้หนูว่า
อืม โอเคเนาะทุกคนเนาะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะฝากอุดหนุนร้านนี้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับ เอาให้ดูแม่ค้าด้วย <laughs> แม่ค้า
มีหลายคนนะคะ
มีหลายคนเหรอ
คนคั่วหลายคน
โอโอเค
ปูม้ายำ
อ๋อ โอเค
อร่อยอร่อย
อร่อยเหมือนกันท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวคนใหม่นะครับแล้วก็พี่ใหม่แล้วก็น้องกุลนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดกำพร้าทุกคนพาทุกคนมาขอโชคที่นี่วันนี้นะครับมีการขอโชคกับอ่าขอนแม่ตะเคียนตรงนี้เนาะโดยการสื่อของพี่ใหม่โดยการเขาเห็นนะทุกคนเขาเห็นเป็นสองกับเจ็ดห้านะครับส่วนเลขธูปมงคลเป็นเลขศูนย์หกหนึ่งนะลองไปตัดดูท่านผู้ชมชื่นชอบเลขไหนก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับวันนี้ผมคนส่องเลขกับไอ้คนใหม่พี่ใหม่แล้วก็น้องกุลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนหวังว่าทุกคนจะได้รับโชคในงวดวันที่สองพฤษภาคมนี้ร่ำรวยถูกหวยทุกคนสวัสดีครับลาก่อนครับบ๊ายบาย